สวัสดีครับคุณผู้ชม ท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เกิดขึ้นจากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นภาวะโลกร้อน หรือการเติบโตของเทคโนโลยี ล้วนเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้วิถีชีวิตของคนทั่วโลกต้องเปลี่ยนแปลงไป ทั้งความคิดและทัศนคติในการดำเนินชีวิต แล้วภาคธุรกิจล่ะครับ ต้องปรับตัวให้อยู่รอดได้อย่างไร ติดตามได้ใน TheList ช่วงนี้กันเลยครับ
ค่ะคุณป๊อบ หลักสิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาล หรือที่เรียกกันว่า ESG ปัจจุบันได้กลายเป็นหนึ่งในเทรนด์ที่ผู้ประกอบการทั่วโลกให้ความสนใจนำมาปรับใช้เพื่อขยายขีดความสามารถในการแข่งขัน พร้อมช่วยสร้างคุณค่าและการเติบโตให้กับองค์กรในระยะยาวได้ค่ะ
แล้วไปรษณีย์ไทยที่อยู่เคียงข้างคนไทยมากว่า 140 ปี จะมีการปรับเปลี่ยนองค์กรให้เข้ากับยุคสมัยได้อย่างไร ลองไปฟังคำตอบจาก ดร.ดนันท์ สุภัทรพันธ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดในส่งสุขแบบบิ๊กบิ๊กกันครับ
ไปรษณีย์ไทยขับเคลื่อนด้วยหลัก ESG มุ่งเน้นการนำดิจิทัลมาใช้ในทุกมิติ ทั้งมิติสิ่งแวดล้อม ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ให้เป็นศูนย์ภายในปี 2050 ลดการใช้กระดาษมาสู่เอกสารดิจิทัล ด้วยแอปพลิเคชัน Prompt Post Recycle กล่องซองที่ไม่ใช้แล้วในโครงการ Rebox มิติสังคม สนับสนุนการสร้างสังคมที่ดีขึ้น ผ่านแคมเปญเพื่อนแท้ร่วมทางบุรุษไปรษณีย์ที่เป็นต้นแบบด้านการขับขี่อย่างปลอดภัย สนับสนุนชุมชนให้มีรายได้เพิ่มขึ้น จากผลิตภัณฑ์อัตลักษณ์ในโครงการไปรษณีย์เพิ่มสุข มิติธรรมาภิบาล บริหารงานภายใต้หลักการกำกับดูแลกิจการ ส่งเสริมสิทธิมนุษยชน มาตรการต่อต้านการทุจริต คอร์รัปชัน เพิ่มขีดความสามารถการดำเนินธุรกิจให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงครับ
และในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดด้วยครับ